ยังไงครับ
ดูครับดูครับดูครับ
ไปแล้วครับ ดูร่องครับ ดูร่อง
ดูครับดูครับดูครับสวยไหม
โจ๊ะ
เนี่ยเสร็จแล้วแท็กเลยครับพี่เสร็จแล้วแท็กเลย
ต้องอย่างนี้
ดูอย่างนี้ดูครับดูครับ
โอ้โหดูร่องกัน
ยอดแห่งร่อง
ไปแล้วครับน้ำ
น้ำมาแล้วน้ำไล่มาเลยครับน้ำไล่มาเลย
สวยจัด
คุณ ฮ่าฮ่าฮ่า ดูแล้วนะเฮ้ย
เนียนกิ๊บ น้ำไหลดีจัง
สุดยอด สวยงามมาก สง่ามากคุณสง่าไม่มีแล้วน้องเฮ้ย สวย
สุดยอดแห่งร่อง
สุดยอดแห่งร่องจะให้อ้วนให้เอฟจะให้เอฟจัด
ไหนตัดหัวโค้งเลยดิ
เป็นไงเป็นไงดูร่องครับดูร่องดูร่องครับดูร่องครับดูร่อง
แป๊บเดียวแห้งเลยเงี้ย
ใช่ใช่
ไหลจัง
ไหวเจ๊ เจ๊ใหญ่เลยอย่าไปอย่าไปเอาอายเขา ไปอายเขาเลย โอ้
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ โอ้โอ้โอ้ โอ้
ยอด
อะอะโอ้ เอ๊ะระวังนะครับระวังระวังระวัง ไม่เข้าใครออกใครนะครับ ระวังระวัง
<laughs>
โอ้เอ๊ะ อะ
สุดยอดแห่งร่องไง
ยอดแห่งร่องสุดยอดแห่งร่อง
ทำให้เน้นหน่อยไง
นะโอ้โหโอ้ย8 โลอะ ลอง8 โลครับพี่ ลองต้องอย่างนี้ลองนาต้องอย่างนี้ลองหน้าฝนดู
โจ้
สวยงามมาก เยี่ยม ดูครับดูครับพี่
ไปเติมพลังก่อน
ดู
โอ้โหดูน้ำจ้องจะไหลออกเลย
น้ำไหล จ้องจะไหลไป
ผมต้องไปอุดท้ายไหมนะ
ไม่ต้องอดปล่อยยาวเลยหนูเช้าแห้งพอดี
ฟันเฟิร์มขึ้นเลย
ไม่ อยู่ที่คนทำครับ
<laughs>
ไอ้เพี้ยนไอ้เฮ้ยไอ้หนู